คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชนะคะคุณครูใหญ่ก่อเหตุ ยิงน้องสาวของตัวเองค่ะ6 นัดต่อหน้าต่อตาเพื่อนครูและนักเรียนนะคะทุกคนช็อกไปตามๆกันค่ะล่าสุดตำรวจตามตัวเจอแล้วนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดของเหตุการณ์นี้เชิญค่ะ
ครับคุณสุชาดาคุณวีระชัยหลังจากที่ตำรวจได้ออกหมายจับครูใหญ่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ก่อเหตุยิงน้องสาวของตัวเองภายในโรงเรียนย่านอ่อนนุชจนได้รับบาดเจ็บสาหัสล่าสุดรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้แถลงข่าวการจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้แล้วครับ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการจับกุมตัวนายพิสิทธิ์พลไกรพิพัฒน์อายุ 48 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพระโขนงหลังก่อเหตุยิงนางปิยรัตน์สุรพงษ์ประภาอายุ 45 ปีน้องสาวของตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชก่อนจะขับรถยนต์มิตซูบิชิมิราจสีแดงทะเบียน2กไก่ชกช8704กรุงเทพมหานครหลบหนีไปโดยตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายพิสิทธิ์พลได้ที่ลานจอดรถโฮมโปรอเวนิวถนนบางนาตราดตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพร้อมของกลางอาวุธปืนรีวอลเวอร์ขนาด.38 ที่ใช้ก่อเหตุด้านนายพิสิทธิ์พลรับสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือยิงน้องสาวของตัวเองเนื่องจากน้อยใจที่ครอบครัวไม่ให้ความสำคัญรวมถึงความขัดแย้งในการบริหารงานภายในโรงเรียนที่ครอบครัวเป็นเจ้าของประกอบกับมีอาการเมาสุราอย่างหนักจึงเกิดความโกรธแค้นและได้ตัดสินใจนำปืนที่อยู่ภายในรถยนต์ลงมาก่อเหตุดังกล่าวเบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินคดีกับนายพิสิทธิ์พลในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก่อนจะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลช่วงนี้กลับไปที่สถานีกันครับ
คุณค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่คุณอนุรักษ์ได้ไปติดตามความคืบหน้ามาค่ะเดี๋ยวติดตามว่าตำรวจจะดำเนินคดียังไงต่อ
ครับผม